สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card กันเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ หัวข้อที่ว่า ความดีที่คุณได้ทำส่งผลอะไรต่อตัวคุณนะคะ เรามาดูกันว่าความดีที่ เพื่อนๆได้ทำนั้นจะส่งผลดีอะไรต่อตัวเพื่อนๆทุกๆคนบ้างนะคะ แต่ขอบอกก่อนเลยว่าแม่หมอสนับสนุนการทำความดีในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการคิดดี พูดดี ทำดี เพราะว่าสิ่งนี้มันจะเป็น เกราะป้องกันทุกๆคนให้รอดพ้นจากอันตรายใดๆทั้งปวงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเช็คว่าเราได้ทำความดีถูกต้องไหม ก็เช็คในรูปแบบของการที่เรา มีศีลห้าครบไหม เพราะตามหลักพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่าการที่เราจะอยากรู้ว่าการที่มนุษย์คนหนึ่งได้สร้างคุณงามความดี ได้สร้างเกราะป้องกันตัวเองนั้น คือหลักไหนก็คือหลักของศีลห้า ก็คือถ้าเราถือศีลห้าครบ มันก็เป็นเกราะป้องกันตัวเรานะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card กัน สนุกสนุกเนาะ ก็ถ้าพลังงานมันไม่ตรงหรือถ้ามันคลาดเคลื่อนไปแสดงว่าไม่ใช่พลังงานของเพื่อนๆนะคะ อย่ารับเอาพลังงานที่มันไม่ตรงหรือสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆบางท่านบางคน รู้สึกได้รับพลังงานลบไปตรงนั้นก็ถ้าไม่ตรงก็คือเลื่อนผ่านลองดูกองใหม่ดูนะคะเผื่อจะตรง ก็วันนี้ จะมีไพ่ให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด3กอง แต่เราจะให้เลือกจากไพ่เด็กนี้นะคะ ก็มันจะมีกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะ ให้เพื่อนๆตั้งจิต นะคะ ตอนที่เราสับไพ่ถ้าเพื่อนๆเลือก กองไหนก็ลองคิดไว้ในใจนะคะ เราจะเลือกกองที่1นะคะ กองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะ เรามาดู กองที่1แล้วก็กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะ เป็นไพ่มังกรน้อย ก็เพื่อนๆใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกเลือกกองไพ่หรือตัวมังกรที่ เพื่อนๆชอบที่สุดเอาให้ดูชัดๆอีกทีนะ ตัวนี้มังกรตัวนี้ก็คือกองที่1มังกรตัวนี้คือกองที่2นะคะ แล้วก็มังกรตัวนี้ก็คือกองที่3 นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเราก็ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ ก็คือมังกรตัวนี้นะคะ Peanut Butter Dragon Peanut Butter Dragon ตัวนี้นะคะ ข้อความจาก Peanut Butter Dragon อยากจะสื่อสารถึงคนที่เลือกกองที่1นี้นะคะ มังกรอยากจะให้คุณหันกลับไป นึกถึงคนที่ช่วยส่งเสริมคุณ คนที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คนที่ทำให้ จิตวิญญาณหรือฐานะหรือการงานการเงิน ในชีวิตของคุณมันดีขึ้น คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือครอบครัว จะมีสักคนหนึ่งที่คอยเกื้อหนุนคุณอยู่ มังกรตัวนี้อยากจะให้คุณหันกลับไป ชวนเขาไปทานข้าวหรือ โทรคุยกันหรือติดต่อสื่อสาร ถ้าคุณติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลาก็อาจจะหาเวลาไปเที่ยวด้วยกันแบบนี้ให้สานต่อความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันสำหรับคู่หูของคุณคนนี้เพื่อนของคุณคนนี้หรือคนพิเศษของคุณคนนี้ที่เขาช่วยเกื้อหนุนคุณอยู่มันก็จะเป็นการที่พัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดียิ่งขึ้น นะคะนี่เป็นข้อความจาก Peanut Butter Dragon นะคะตัวนี้ แล้วเราก็มาดูกันว่า คุณงามความดีที่คุณได้สั่งสมมาที่คุณได้ทำมาจะส่งผลดีอะไรกับชีวิตคุณนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใช้เซนส์ใช้ความรู้สึก เพ่งมาที่ไพ่นะคะ นึกถึงคุณงามความดี ที่คุณได้ทำ นึกถึงคุณงามความดีที่คุณได้ทำนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คอยดูแลคนกองที่1อยู่นะคะ เพื่อเปิดไพ่ดูดวงชะตา เรามาดูกันว่าคุณงามความดีของคนกองที่1จะส่งผลดีอะไรกับ ตัวคนกองที่1บ้างคะ Four of Swords Five of Pentacles Seven of Pentacles แล้วก็ Death สำหรับคนกองที่1นะคะ คุณงามความดีที่คุณได้ทำได้สั่งสมมา ไม่ว่ามันจะช้านานขนาดไหน ตรงนี้มันจะส่งผลดีให้คุณอันดับแรกเลยก็คือให้คุณได้มีสติปัญญาได้มีสมาธิ ได้ คล้ายๆว่าให้คุณได้เข้าใจในสัจธรรมในชีวิตมากขึ้น ความดีตรงนี้จะส่งผลให้คุณ นิ่งต่อสถานการณ์ที่มันกดดันตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นปัญหารายล้อมใดๆเข้ามาในตัวคุณ ความดีตรงนี้จะเป็นเกราะป้องกันให้คุณมีสติปัญญาในการคิด ในการไต่ตอง ในการที่คุณจะฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆนานาไปได้ด้วยสติปัญญา ด้วยมันเหมือนกับว่า ความมีสมาธิในตัวคุณน่ะ ความดีจะส่งผลให้คุณมีสติและมีสมาธิมากขึ้น อารมณ์ของคุณจะไม่ร้อน คุณจะเป็นคนใจเย็น คุณจะเป็นคนที่เข้าใจทุกๆสิ่งทุกๆอย่างรอบตัวได้ดี เพราะคุณงามความดีที่คุณทำส่งเสริมตรงนี้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ความดีที่คุณได้ทำ ไม่ว่าเพื่อนกองที่หนึ่งคุณกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาทางด้านการเงิน มากมายแค่ไหน หรืออาจจะ ทำมาแล้วก็ใช้จ่ายไปโดยรายจ่ายกับรายรับพอดีกันอะไรแบบนี้ ถ้าการที่คุณได้ทำความดีเนี่ย มันจะส่งผลให้การเงินของคุณ มีโอกาสที่จะพัฒนาได้ดียิ่งขึ้น จาก 5 เหรียญเป็น 7 เหรียญ นั่นมันหมายถึงว่าคุณงามความดีที่คุณได้ทำ มันจะส่งผลให้สถานะทางการเงินของคุณดีขึ้นแน่นอน แล้วก็เดทกับ Four of Swords ก็คือการที่คุณ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงต่างๆในชีวิต มามากมายแค่ไหนอ่ะ แต่คุณสามารถที่จะรับมือได้ ตรงนี้เรามองว่าคุณอาจจะ คนกองที่หนึ่งคุณอาจจะ นับถือ คำสอนของศาสนา ตรงนี้ความดีตรงนี้จะช่วยส่งผลให้สติปัญญาของคุณผ่านพ้น สถานการณ์แย่ๆไปได้ด้วยดี สำหรับคนกองที่หนึ่งเรามองว่าคุณผ่านสถานการณ์ที่อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพ อาจจะเป็นเรื่อง สถานะทางการเงิน หรืออาจจะเป็น เรื่องคู่ครอง ตรงนี้คุณผ่านมาหมดแล้วล่ะ มันอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น สำหรับคนกองที่หนึ่งความดีเป็นเกราะป้องกันตัวคุณ ให้คุณ มาถูกทาง ให้คุณได้เดินถูกทาง ไม่เดินในทางที่ผิด ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรในชีวิตที่มันเลวร้ายมากแค่ไหน จะสถานการณ์ที่มันแย่ขนาดไหน ถึงแม้จะทำให้คุณมีความหวั่นไหวในความรู้สึก มีความท้อแท้ใจมากแค่ไหน แต่คุณงามความดีของคุณจะมากระตุ้นจิตใต้สำนึกของคุณ ให้คุณเดินทางในทางที่ถูกต้อง ในทางที่ควร ให้คุณได้พัฒนาตัวตน ให้คุณได้พัฒนา ความสามารถจิตวิญญาณของคุณให้มัน ยิ่งใหญ่ขึ้น ตรงนี้คุณงามความดีของคุณจะเด่นๆเรื่องสติปัญญาแล้วก็ทางการเงิน นะคะ ก็เรามาดูไพ่แนะนำ เราอยากให้ไพ่ยานโลกแนะนำ อะไรกับคนกองที่หนึ่งนะคะ ขอให้ไพ่แนะนำ คนกองที่หนึ่งนะคะ เจริญก้าวหน้า คุณงามความดีของคุณที่คุณได้ทำแน่นอนที่สุดไพ่อยากจะบอกว่ามันทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในทุกๆด้าน คุณเหมือนจะเดินขึ้นสู่บันไดแห่งความมั่งคั่ง ความร่ำรวยหรือการที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตไปได้อย่างแน่นอน ตรงนี้ไพ่ มาการันตีเลยว่า คุณงามความดีที่คุณทำนั้นไม่เสียหาย คุณงามความดีที่คุณได้ทำนั้นส่งผลให้คุณเสมอ วันหนึ่งคุณงามความดีของคุณจะเป็นเกราะป้องกันตัวคุณ แล้วก็จะเป็น ตัวที่ส่งเสริมให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านในทุกๆเรื่องนะคะ ยังไงก็สำหรับคนกองที่1นะคะ คุณงามความดีที่คุณได้ทำก็ส่งผลให้คุณในด้านสติปัญญาแล้วก็ทางด้านทางการเงินเป็นหลักใหญ่เลยนะคะ แต่ในด้านอื่นๆเราก็ขอให้คนกองที่1ได้สุขสมหวังในทุกๆด้าน สุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ ก็สนับสนุนให้คนทำความดีในทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เลือกมังกรตัวนี้นะคะ Peace Dragon Peace Dragon ตัวนี้ ข้อความจากมังกรที่อยากจะสื่อให้คุณกองที่2นะคะ ก็คือมังกรอยากจะบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกอ่อนไหว อาจจะรู้สึก หวั่นไหวในจิตใจ มีความเปราะบาง หรืออารมณ์ค่อนข้างที่จะอ่อนแอประมาณนี้ เพราะคุณรู้สึก กังวลกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ มังกรอยากจะบอกว่าให้คุณเปิดใจ ให้คุณเปิดโอกาสให้สิ่งนั้นได้เข้ามา มันไม่ใช่ ความหวาดกลัว มันไม่ใช่ความอ่อนแอใดๆทั้งสิ้น ที่คุณจะเปิดโอกาสให้สิ่งสิ่งนี้ หรือคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ นั่นเป็นความกล้าหาญของคุณต่างหาก เพราะมันจะทำให้คุณได้เรียนรู้ ประสบการณ์ชีวิตที่ดีขึ้น มังกรอยากจะให้คุณเปิดโอกาส ให้กับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าให้ความหวาดกลัวในใจของคุณเข้ามาปิดกั้นโอกาสดีๆที่ จะได้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ตรงนี้เป็นข้อความจาก พีทดากอนก็คือมังกรตัวนี้นะคะ เรามาดูกันว่าแล้วคุณงามความดีของคุณที่คุณได้สั่งสมมาหรือที่คุณได้ทำมาจะส่งผลอะไรกับคุณบ้างนะคะ ให้คุณ ใช้เซนส์ใช้ความรู้สึก เพ่งมาที่กองไพ่นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลคนกองที่สองอยู่ คุณงามความดีของคนกองที่สอง จะส่งผลดีอะไรกับคนกองที่สองบ้างคะ King of Wands Ace of Swords Five of Pentacles แล้วก็ ว้าว Nine of Pentacles คุณงามความดีของคนกองที่สองที่คุณได้ทำมา อันดับแรกเลยก็คือ ถ้าคุณกำลังมืดแปดด้านอยู่ณตอนนี้ยังหาทางออกในชีวิตไม่ได้ณตอนนี้ คุณจะได้หาทางออก คุณจะเจอทางออกที่ดี ถ้ามันเป็นเรื่องการงาน คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีมากๆ แล้วก็ถ้าคุณประสบกับปัญหาทางด้านการเงินอยู่ คุณจะได้ปลดล็อก ปัญหาตรงนี้ทำให้คุณมีการเงินที่ดีขึ้น มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นทั้งทางด้านการงานแล้วก็การเงิน คุณงามความดีของคุณส่งผลที่เด่นชัด เรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินสำหรับคนกองที่สองไม่ว่าคุณจะเจอปัญหา ไม่ว่าคุณตอนนี้คุณอาจจะ เจอปัญหาเจอทางตันอยู่ คุณงามความดีของคุณกำลังจะส่งผล ให้คุณได้ปลดล็อก ชีวิตของตัวเองได้ ให้คุณได้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทั้งทางด้านการเงิน แล้วก็การงานได้อย่างแน่นอน เพราะว่า Nine of Pentacles แล้วก็ King of Wands ตรงนี้เป็นตัวการันตีได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งทางด้านการเงินแล้วก็การงานได้เป็นอย่างดี คุณต้องมีความหวัง คุณต้องมีศรัทธาในคุณงามความดีที่คุณทำอยู่ ตรงนี้คุณงามความดีของคุณจะช่วยคลี่คลายปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดี เราก็ขอไพ่แนะนำ ให้กับคนกองที่สองนะคะ ขอไพ่ยานาโลกนะคะ แนะนำให้กับคนกองที่สองหน่อยนะคะ ว่าคุณงามความดีของคนกองที่สองได้ทำมาแล้วจะส่งผลดีอะไรกับคนกองที่สองบ้างนะคะ ตรงนี้คุณได้ไพ่แคล้วคลาด คุณงามความดีของคนกองที่สองที่คุณได้ทำมา คุณจะได้รับการปกป้องดูแล ความดีของคุณจะเป็นเกราะป้องกันตัวคุณได้อย่างดี ไม่ว่าคุณจะเจอ สถานการณ์ไหนก็แล้วแต่คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกสถานการณ์ คนกองที่สองคุณเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ด้วยแล้วก็คุณงามความดีที่คุณได้ทำนั่นแหละคือผล ที่จะตอบสนองต่อตัวของคุณเอง คุณจะแคล้วคลาด ในทุกๆเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรค หรือเป็นเรื่องแย่ๆ เป็นเรื่องลบๆ คุณจะแคล้วคลาดจากพลังงานแย่ๆ จากคนที่ สร้างพลังงานลบให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ที่มันดูไม่ปลอดภัยกับคุณน่ะตรงนี้คุณงามความดีของคนกองที่2อ่ะจะช่วยให้คุณแคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัย นะคะก็สำหรับ คนกองที่2นะคะคุณงามความดีที่คุณจะได้รับผลดีจากการกระทำความดีนะคะก็ เราก็สนับสนุนให้ทุกคนทำความดีนะคะแล้วก็ขอให้ความดีเป็นเกราะคุ้มครองแล้วก็ป้องกันทุกๆคนให้ปลอดภัยจากพยันตรายใดๆทั้งปวงแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆเรื่องนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีสำหรับคนที่เลือก มังกรตัวนี้ก็คือกองที่3นะคะ Blueberry Dragon ข้อความจาก Blueberry Dragon อยากจะสื่อสารถึงคนที่เลือกกองที่3นะคะ มังกรอยากจะบอกให้คุณวางเป้าหมายในชีวิตให้ดี เมื่อคุณได้รับเป้าหมายหรือได้รับหน้าที่ ที่จะต้องทำหรือคุณวางเป้าหมายสิ่งใดไว้ในชีวิตมังกรก็อยากจะให้คุณ วางระบบ วางสเต็ปในการที่จะก้าวไปถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้ได้อย่างเป็นระบบระเบียบแบบแผน คุณต้องจดทุกขั้นตอนในการที่คุณจะ ไปถึงเป้าหมาย ให้วางแผนให้ดีแล้วการที่คุณได้วางแผนในการที่จะไปถึงเป้าหมายได้นั้นนะมันจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่รวดเร็วมากเพราะถ้าคุณไม่ได้มีการวางแผนมันอาจจะ ไปถึงเป้าหมายได้ช้าลงตรงนี้มังกรอยากจะให้คุณวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนในการที่จะไปถึงเป้าหมาย เพราะว่าเป้าหมายของคุณนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ ก็เรามาดูกันว่า คุณงามความดีของคนกองที่3จะส่งผลดีอะไรกับคุณบ้างนะคะ ให้คุณใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกนะคะเพ่งมาที่กองไพ่นะคะ นึกถึงคุณงามความดีที่คุณได้ทำนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลคนกองที่3นะคะ เพื่อเปิดไพ่ดูดวงชะตาคนกองที่3ว่าคุณงามความดีของคนกองที่3ได้ทำมาแล้วจะส่งผลดีอะไร กับคนกองที่3บ้างนะคะ Temperance Three of Wands Queen of Pentacles Seven of Swords คุณงามความดีที่คุณได้ทำนะคะของคนกองที่3อันดับแรกเลยก็คือ ความดีนั้นจะส่งผลให้คุณ ได้เข้าใจ ได้ปรับ ได้เรียนรู้ ทุกๆสถานการณ์ คุณสามารถที่จะปรับสถานการณ์แย่ให้มาอยู่ในสถานการณ์ดีได้ด้วยสติปัญญาของคุณตรงนี้เป็นความดีที่หนุนนำทางด้านสติปัญญาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของคุณก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่คอยช่วยปรับคอยช่วยหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆคุณจะสังเกตว่าคนกองที่3เนี่ยไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาหรือเจอสถานการณ์อะไรที่มันดู ติดขัด คุณก็จะหาทางออกได้โดยง่ายไม่ยากเลย แล้วก็เรื่องการงานคุณงามความดีของคุณก็ส่งผลเรื่องการงานทำให้การงานของคุณมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นคุณประสบความสำเร็จ เรามองว่าคุณกองที่3คุณน่าจะไม่ได้ทำงานเดียว ส่วนใหญ่นะพลังงานของคนส่วนใหญ่คุณน่าจะทำหลายอาชีพคุณอาจจะทำ2อาชีพ3อาชีพแล้วคุณก็ทำมันได้ประสบความสำเร็จในทุกอาชีพที่คุณอยากทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนไม่ว่าจะเป็นงานไหนที่คุณอยากทำ ตรงนี้พลังแห่งความดีของคุณนะมันส่งผลให้คุณได้จับ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรประสบความสำเร็จหมดอะ ไม่ว่าจะผ่านสถานการณ์ในไหนมาก็แล้วแต่มันจะทำให้คุณ มันเหมือนง่ายอะมันเหมือนง่ายในการที่คุณจะก้าวไปวางเป้าหมายในสิ่งที่คุณจะต้องทำแบบนี้ให้มันง่ายขึ้นเพราะคุณงามความดีของคุณ แล้วที่เด่นชัดเลยก็คือเรื่องฐานะทางการเงินคุณงามความดีที่คุณได้ทำวันหนึ่งคุณจะได้เป็นเศรษฐีเพราะคุณได้ Queen of Pentacles Queen of Pentacles ก็คือเป็นผู้หญิงที่มีความพร้อมทั้งในด้านการเงินในฐานะมีความมั่นคงมากๆคุณไม่ต้องกลัวความดีที่คุณทำนะส่งผลตรงนี้หนักแน่นมากๆคุณจะอยู่ในระดับคนที่มีตังค์มากๆอยู่ในระดับ การเป็นเศรษฐีถึงแม้ตอนนี้คุณกำลังที่จะก้าวไปอยู่ให้คุณการันตีได้เลยว่า สิ่งที่คุณได้ทำความดีไว้เนี่ยมันจะส่งผลให้คุณได้มีเงินมีความมั่งคั่งประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินได้เป็นอย่างดีแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Seven of Swords Seven of Swords เนี่ย คุณงามความดีจะส่งผลด้านที่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีการปิดบังคุณอยู่ หรือไม่ว่าสิ่งไหนที่ลับหลังคุณอะไรประมาณนี้ คุณจะได้เปิดเผยคุณจะรู้อ่ะไม่มีใครที่จะมาหลอกคุณได้อ่ะเพราะว่าความดีที่คุณได้ทำอ่ะมันส่งผลในด้านนี้ ก็คือ คุณจะรู้ รู้เลยด้วยความดีด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกื้อหนุนคุณกองที่3อยู่เนี่ย ใครที่เข้ามาไม่ดีเข้ามาแบบแอบแฝงตรงนี้คุณจะดูออกถ้าคุณยังดูไม่ออกก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะมากระตุ้นให้คุณรู้เลยว่าคนนี้กำลังทำอะไรลับหลังคุณอยู่คนนี้กำลังทำอะไรที่แอบแฝงคุณอยู่ตรงนี้คุณงามความดีของคุณ ช่วยให้คุณได้รู้ความจริงช่วยให้คุณได้ ไม่ต้องหลวมตัวไปกับ บางคนที่จะเข้ามาหลอกลวงหรืออะไรแบบนี้คุณจะไหวตัวทันคุณงามความดีของคุณจะหนุนตรงนี้แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็จะช่วยเหลือตรงนี้ ก็สำหรับคุณกองที่3จะดีมากๆคุณอาจจะเป็นคนที่ มีบุญ มีวาสนามากๆก็สำหรับคุณกองที่3คุณเป็นคนชอบทำบุญโดยพื้นฐานอยู่แล้ว อาจจะชอบทำมาตั้งแต่หลายภพหลายชาติก็เป็นไปได้เพราะมันจะเกื้อหนุนคุณในเกือบทุกๆเรื่องเลย ทางด้านการงานการเงินก็ได้เป็นอย่างดีทีนี้เรามาดูเราจะให้ไพ่ยานโลกแนะนำ อยากจะให้ไพ่ยานโลกแนะนำว่าการที่คุณทำความดี คนกองที่3ได้ทำความดีมาจะส่งผลดีอะไรกับคนกองที่3บ้างคะ ทุเลา อย่างที่บอกว่า คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณอยู่แล้วแล้วก็คุณงามความดีที่คุณได้ทำเนี่ยก็จะเป็นเกราะคุ้มครองคุณได้เป็นอย่างดีอะไรที่มันเป็น ภาระอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องแบกไว้แบกภาระความเหนื่อยความเหน็ดเหนื่อยในชีวิต ความเหน็ดเหนื่อยในชีวิตของคุณจะทุเลาลงมันเหมือนมีคนคอยช่วยอยู่ตลอดเวลา หรืออาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยคอยแบกรับภาระ ให้คุณน่ะคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่โดดเดี่ยวคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ ไหนๆก็แล้วแต่มันคุณจะผ่านสถานการณ์นั้นไปได้โดยง่ายดายอย่างที่ไพ่ ทาโร่ออกมาเลยสำหรับคนกองที่3เราก็มองว่าคุณเป็นคนมีบุญมีวาสนา มากๆก็ ขอให้คุณสั่งสมความดีไปเรื่อยๆนะคะเพราะตรงนี้ความดีช่วยเกื้อหนุนคุณอยู่แล้วไพ่ออกมาดีมากๆสำหรับคนกองที่3ก็ แม่หมอก็สนับสนุนให้คุณทำความดีไปเรื่อยๆแล้วก็อนุโมทนาบุญกับคุณด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ